ความสุขกันต่อ มอบหน้าที่ให้กับศิลปินผู้นำทีม เจ้าของงานเพลงมหาชน1วัน1ล้านวิว10กว่าล้านวิวในยูทูบ100 ล้านวิวใน TikTok กับงานเพลงจบแบบเท่ๆส่งผลต่อทุกซิงเกิลที่2 1วัน1,700,000วิวกับจบแบบโอเท่ ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหนุ่มมาดโก้ โจ ยมนินทร์
มือเจ้ากินดอกไอ้สิห้องใส่งานบอกผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยตกเคยแอบไปมีผู้ใหม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผ บ่ฮักจริงสิสาบสิแซงให้เจ้าถือเข้าทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เท ดอกเตอ นะ จบแบบเท่ๆครับ ฟังจากต้นฉบับกันไปเลยครับ เสียงเสียงเสียง ห้องในใส่กันห้องครับ ไม่มีคู่ชูมือเลยครับ โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยา ส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แค่ผ่านด้วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป กับพ้องเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวคาดองทองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต มือเจ้าไปดี แม่นเจ็บสักไรกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ ซอยกันห้องครับ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเอายินดีน้ำน้อง กับเขา มือเจ้าเอาเศร้า ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาสิหัวใจ สลาย ขอบคุณหลายๆครับ ขอเสียงคนโสดนะครับ เฮ้ เพลงนี้ประพันธ์โดยพี่เพชรสารัตน์ครับจบแบบเท่ๆครับ นุ่มโจเป็นผู้ห้องพี่น้องฟังครับ เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่หน้า ให้เท้าคาดองความสูงเสียงฟ้าคนที่รักกลายเป็นตัว เมื่อเจ้ามานี้แม่นเอวสำได้กันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ ยินดีนำน้อง กับเขา เมื่อเจ้า เศร้าลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอา หัวใจ สลาย ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบเท่ๆแม่นอาสิ หัวใจ สลาย เสียงเสียงเสียง จบแบบเท่ๆยังออกรักเล็กของภาพสอง ยินดีน้ำ กับเขา เมื่อเจ้า เอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ้ม หัวใจ สำได้ จบแบบเท่ๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันขอบคุณสำหรับนะครับทีมงานขอบตาดำ YouTube ช่องทีมงานขอบตาดำ กดติดตามกด subscribe ได้เลยครับ ดีใจครับพี่น้องครับป้าด พี่น้องมาหลายมืออัญญะเลย ครับ เมื่อคืนนี้ติดฝนครับกลัวเสด็จลิน6 ทุ่มกว่า เล่นฮอตให้พี่น้อง8 โมงเช้า นะครับเมื่อเช้านี่หลังจากนั้นก็เจอฝนอีกช่วง10 โมง นะครับเมื่อนี้แดนเซอร์ล่างานเป็น10เลย2 มือต่อกัน นะครับฝนตกเป็นหวัดเป็นไข้หลายคนปฏิเสธว่าได้พี่น้องกับห้องอยู่ใต้ฟ้าเนาะขอเสียงคนว่ายันฝนนะครับ หวังว่าพวกมันมีฝนดอกเนาะ เดี๋ยวนักการจะสอดแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ฤดูกาลนี้ครับประคับประคองไปให้จบฤดูกาลไปฤดูกาลหน้านะครับเป็นแบบรูปแบบการแสดงไม่หมดครับแสงสีเสียงรูปแบบเวทีอยากได้แดนเซอร์120 คนมาสร้างผลงานบนเวที พี่น้องครับผู้ใดมีลูกหลานครับอยากมาสมัครเป็นแดนเซอร์สร้างงานสร้างอาชีพกับสาวน้อยเพชรแพงฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปครับตอนนี้คิวงานนะครับ240 กว่าคิวงานแล้วนะครับ บนท่านได้จบฤดูกาลอยู่นะครับ240 กว่างานแล้วขอบคุณทุกๆเจ้าภาพ นะครับ เมื่อนี้หวังว่านะครับพี่น้องอยู่น้องกันมวลเสือกันเต็มที่พอกันอีกครั้งครับเป็นฤดูกาล13 พฤศจิกายนนะครับพอกันอยู่เทศบาล นะครับห้วยเรือเนาะ นะครับตำบลห้วยเรือครับขอบคุณท่านนายกสมานพร้อมทีมงานนะครับติดต่อว่าจ้างเนาะมื้อนี้นะครับเป็นงานบ้านของน้องหญิงบอกว่าแดนเซอร์นะครับเน้นน้องหญิงนะครับวันนี้ดีใจแล้วครับเอาเดี๋ยวช่วงนี้ครับพี่น้องครับ เป็นช่วงของการร้องเพลงประกาศกุศลครับพระเอกน้อยลงไปหาพี่หาน้องเงินทุกบาททุกสตางค์ถวายวัดเขาวัดบ้านเฮาพระเอกครับพระเอกน้อย เดี๋ยวลงไปหาพี่หาน้องเลยครับ